อมสิทธิท้าวฟื้นเจริญสีหน้ากูงามคือพระแมนนมะพัทธะแขนกูงามคือพระนารายช้ยกูงามคือพระอาทิตย์ฤทธิกูงามคือพระจันทร์สาวในเมืองสวรรค์เห็นหน้ากูอยู่มิได้กูมาระลึกถึงฝูงหงมาลืมข้ามคูหากูมาระลึกถึงมาหาเสนา ก็มาลืมแท่นที่นอนกูมาระลึกถึงลูกไก่อ่อนก็วิ่งตามกูมากูมาระลึกถึงสาวใช้ก็มาลืมแม่กูมาระลึกถึงสาวแก่ก็มาหลงไหลกูมาระลึกถึงเจ้าไทยเทวีก็มาลืมสวดมนต์ กูมาระลึกถึงฝูงคนก็มารักกูอยู่ทั่วหน้าทั่วชั้นฟ้าและพื้นดินเหมือนช้างรักงาปลารักน้ำเข้าอยู่ในดงผมก็ลืมกล้าวข้าวอยู่ในคอก็ลืมกลืนให้สะอื้นคิดถึงตัวกูอยู่ทุกเวลาและราตรี อิติลีกันหาชูชโกโมกรุณาพุทธปราณีธายินดียะเอนดูเอหิการณิโยอิติพิสโสภควานาลีติอิติมานิยะมะ